การลาดตระเวนเสร็จสิ้น กำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะริโกะ
วันนี้ก็เจอแค่ missile ที่หลงมาแค่ลูกเดียวเองสินะคะ
สรุปแล้วทำยังไงกับ missile นั่นน่ะ
ค่ะ เราได้ทำการทำลายอย่างปลอดภัยแล้วล่ะค่ะ
เพราะแบบนี้ดาวมันเลยหายไปทีละดวงยังไงเล่า
เอ๊ะเอ๊ะดูนู่นสิคะคุณอานิส ข้างหน้าเนี่ยมีอะไรแปลกๆอยู่ด้วยล่ะค่ะ
อะไรนะ นั่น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 มันอะไรกันเนี่ย
ทุกคนคะ รอนานไหมเอ่ย มาแล้วค่ะ
ฮะ เออ
เอ๊ะ ตายตายแม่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 
ฮะ โอ้ ทททททาลัว
แองเจิลสาวพิทักษ์จักรวาล
愛してる愛してない One two three one two punch ぶつけて占えば乙女心熱きにお空の扉がじゃあ開いても見ちゃダメ。まだ来ない来るでしょう。チェリーパイチェリーアイ甘いほど仲良しさ大人しちゃったやんぱったり早すぎる毎日もっとねルルルル抱きしめたいのよ。遥か遠くにはルエンジェル未来が終わらない大宇宙お騒がせごめん。でもね知りたいのこの胸熱くて止まらないわ。ハイテンション行きましょうよ。 We love you。
ตอนกำเนิดไอดอลคนใหม่
นาโนนาโนจัง น่ารักมาก ๆ เลยนะจ๊ะเนี่ย
<laughs> เพลงเดบิวต์ล่าสุด ฉันซื้อมาแล้วล่ะค่ะ
แน่น่าอิจฉาจังเลย เดี๋ยวนี้ก็อยากจะเดบิวต์เป็นไอดอลเขาบ้างจังเลยฮะ
เป็นไอดอลเนี่ยถ้าทางจะรายได้ดีสินะ
เห็นว่าขึ้นชาร์ตเพลงอันดับหนึ่งของอาทิตย์นี้เลยนะ น่าจะได้เงินโขอยู่
อะไรอะถามจริง ถ้าอย่างนั้นฉันก็เดบิวต์มั่งดีกว่า
ทุกคนลืมเรื่องสำคัญกันนั้นซะแล้วเหรอเหมียว ว่าทำไมทั้งสองคนถึงเป็นไอดอลนะเหมียว
อืม
จะว่าไปมันก็จริง
ขอร้องละเหมียว
ทุกท่านครับ วันนี้ซุปเปอร์สตาร์สุดฮอตทั้งสองจะมาเล่าถึงเหตุผลที่มาเป็นไอดอลในครั้งนี้ครับ
ยาย
ฮัลโหลนาสเมะนาโนนาโน พวก you วันนี้มาคุยกันให้เต็มที่เลยนะ
นี่เสียมารยาทจริง ไม่รู้วิธีการพูดจากับเจ้าหญิงเลยหรือยังไงทานากะ
ขอรับโจะทีมงานจัดการเคลียร์
อะไรเนี่ย
เจ้าหญิงทางนี้จัดการเรียบร้อยแล้วครับ
ทำมารยาทให้มันดีๆหน่อยเข้าใจไหม
ก็ค่ะ ถ้างั้นท่านนัสึเมะ
เจ้าหญิงนัสึเมะ
อ๋อค่ะ เจ้าหญิงนัสึเมะทำไมทั้งสองท่านถึงตัดสินใจมาเดบิวต์ได้ล่ะเพคะ
อืมเรื่องก็ง่ายๆนะ เพราะว่าฉันรู้สึกเบื่อสุดๆยังไงล่ะ
หาเบื่อแล้วเพคะ
พอดีว่าตอนนั้นน่ะฉันบังเอิญจับพุดดิ้งได้นะ
จับตัว
แป๊บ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 
เฮ้ยน่าเบื่อจังเลย ไม่มีเรื่องอะไรสนุกสนุกเลยเหรอธนากาซาโต
ระบำหน้าทองของผมไหมครับ
ไม่เอาอ่ะ
ถ้าผมร้องล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เหรอนี่
อ๋อ
กระซิบอะไรกัน
อ่าเหมย
ไง
เหมย
นี่นี่อะดึงอะดึง
สวย
อะดึงอะดึง
ล่อมา
อะดึง
เสร็จ
นั่น
แย่แล้วนะ
เจ้าบุคคลน่าสงสัยมาทำอะไรที่นี่บอกมาเดี๋ยวนี้
อ้าวเธอคือร้อยตรีพุดดิ้งแห่งหน่วยรูนแองเจิลนี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
เป็นความลับอะนะ
โจ
ที่นี่คือคฤหาสน์ของเจ้าหญิงนัตสึเมะแห่งเมืองอาร์มส์อาริแอนส์ด้วยนะเข้าใจหรือเปล่า
ช่างเหอะถอยไปก่อน
ขอรับ
ถอยเลย
เอ้ย
นี่พุดดิ้งไม่มีเรื่องน่าสนุกเลยเหรอ
เรื่องสนุกเหรอ
ฉันอยากทำอะไรที่มันเร้าใจหน่อย
นาโนนาโนพอเป็นหน่วยเรือไอเจิลแล้วก็สนุกทุกวันเลยล่ะ
เหรอยังไงอะ
ก็มีเรื่องตั้งเยอะแยะเลยอะนะ
อ๋อ หน่วยรุ่นแองเจิลถ้าทางจะฆ่าเวลาได้ดีเลยนะ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยลองชวนพุดดิ้งดูให้มาก่อตั้งหน่วยรุ่นรุ่นแองเจิลนะคะ
หมายความว่าจะสู้กับหน่วยรุ่นแองเจิลเหรอเพคะ
อืมมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เจ้าหญิงต้องการให้ทุกคนยอมรับหน่วยรูนแองเจิลภายในเวลาอันรวดเร็วก็เลยเริ่มจากการเดบิวต์เป็นไอดอลนี่แหละครับ
โอ้ยสมกับเป็นเจ้าหญิงเป็นกลยุทธ์ที่เยี่ยมมาก
เพราะหลังจากนี้พวกเราจะปฏิบัติหน้าที่แทนหน่วยรูนแองเจิลฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอฝากด้วยอะนะ
ท่านอิซาโย พุดดิ้งเย้พุดดิ้ง
มาแทนหน่วยรูนแองเจิลเหรอ
นาโนนาโนจังคิดจะออกจากหน่วยแองเจิลรูนเหรอเนี่ย
เอ๊ะจริงเหรอคะเนี่ย
อุ้ยตายตายแต่ว่าจะเป็นยังไงล่ะฮะภารกิจของพวกเธอมันไม่ใช่จะแทนกันได้ง่ายๆเลยนะฮะ
ถูกต้องแล้วเหมียว พวกท่านคาลวนน่ะได้รับมอบหมายหน้าที่อย่างเป็นทางการจากทรานสบาลเลยนะเหมียว
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ผู้ว่าโดเทน
คือแบบว่า ทุกๆคนนะช่วยรักๆกันไว้จะดีไหมเอ่ย คือทางฉันเองก็มีเรื่องต้องจัดการนิดหน่อยนะ ช่วยเข้าใจกันด้วยล่ะ
ถูกซื้อตัวเหรอ
อะไรจะเร็วขนาดนั้น
นี่พวกเธอถ้าไม่ตั้งใจระวังอิซาโยอิจังย่างงานหมดไม่รู้ด้วยนะ
<laughs> คงไม่ละมั้งคะ
เอาเงินมาเอาเงินมานี่
เลิกทำเรื่องมาบ้าสักทีเงินน่าจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจะให้นะธนากะจัดการสิ
ทราบแล้วขอรับ
ตูดเขาให้
ปืด
โอ้โหเงินลงทับอะไรเนี่ย
เงิน
หมายแล้วกันนี่ดีจังเลย
เงิน
ทับหัว สวรรค์โปรด
โอ้โห สุดยอด
เงินเงิน
เงิน
เงินเยอะมาก
เมื่อบ่ายวานนี้การปฏิบัติหน้าที่ของไอดอลชื่อดังหน่วยรุนลูนแองเจิลทั้งสองจับโจรปล้นธนาคารได้สำเร็จแล้วล่ะครับข่าวต่อไปนะครับบ่ายวันนี้ลูกของซูซูกิแห่งคฤหาสน์อิซาโยอิคลอดแล้วครับ
วันนี้หน่วยรุนรุนแองเจิลทั้งสองคนได้เช่าโทชิมะแลนด์สวนสนุกกลางเมืองเปิดให้เด็กๆได้เข้าเล่นกันแบบฟรีๆเลยค่ะความดังของหน่วยรุนรุนแองเจิลนั้นตอนนี้เป็นที่รู้จักทั่วไปแล้วค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ วันนี้ทางสวนอุยเอ็นอีได้จัดขบวนพาเหรดของซูซูกิค่ะ ยอดเลยนะคะ
อ๋อครับ
ว่างจังเลย
หน่วยรุนรุนแองเจิลได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ที่น่าสงสัยก็คือหน่วยรูนแองเจิลที่ทำหน้าที่อยู่เก่านะคะ คุณคาบุรางิ
ใช่แล้วล่ะครับ ในเร็ววันนี้อาจจะประกาศข่าวยุบหน่วยก็เป็นไปได้นะครับ แล้วเราจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปนะครับ
ว่าไงนะไอ้หมอนี่เอ้
อย่านะคะเสียดาย
ย
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
จัง
ว้าวสุดยอดมาก
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
น่ารักจังเลย
คราวหน้าจะมาร่วมงานกันอีกนะ
ครับครับ
ขอบคุณมากเลยนะอุ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ฮะ
นี่
นี่นะ
นี่นี่นี่ จะลุลุละละละอะไรฉันก็ไม่สนหรอกนะแต่เลิกแกกับพวกเราสักทีเถอะนะ
เพราะเธอสองคนตอนนี้พวกเราก็เลยไม่มีงานให้ทำเลยละจ้า
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอพวกเธอจะลาออกเลยก็ได้นะไม่ต้องเกรงใจ งานที่เหลือน่ะเดี๋ยวหน่วยรุนรุนแองเจิลจะรับช่วงเอง
อ่าดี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 
ไม่ได้นะคะพวกเราเนี่ยเป็นหน่วยรูนแองเจิลที่มีความฝันและก็ความหวังนะเราเนี่ยจะยอมลาออกง่ายๆไม่ได้แล้วค่ะ
เข้าใจแล้ว
หืม
ถ้างั้นเอาแบบนี้แล้วเป็นไง ภายในพวกเธอทั้งสี่คนไล่คนที่ไร้ความนิยมที่สุดออกไปแล้วก็เหลือเข้ามาเป็นสมาชิกของหน่วยรุนแองเจิลอะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฉันกำลังอยากจะเพิ่มสมาชิกหน่วยอยู่พอดีเลยล่ะ
ให้ไล่ออกไปคนนึงเหรอ
ตายจริงทำยังไงดีล่ะ
ถ้าเราทำแบบนั้นริโกะก็น่าสงสารแย่สิ
อ้าว
แย่เลยนะจ๊ะริโกะจัง
มีเงินประกันสังคมหรือยังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิคะทำไมถึงได้พูดเหมือนกับฉันไม่ดังที่สุดในหน่วยแบบนี้ล่ะคะเธอ
อ๋อไม่ใช่หรือไงล่ะ
เอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ฉันไม่มีทางเป็นที่โหล่แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นร้อยตรีสกุลบะคิดว่าใครเป็นที่โหลล่ะ
ไอ้คือคือว่าเออเออคือ
เฮ้ยเมื่อกี้หล่อนมองฉันสินะ
เออเปล่าเปล่านะคือมัน
เธอจะบอกว่าฉันเป็นที่โหลอย่างนั้นเหรอ
แบบนี้นี่เองเป็นการตัดสินที่สุขุม พวกผู้หญิงหยาบคายเนี่ยเขาไม่ชอบหรอก
ว่าไงนะใครหยาบคายตัวเองอะดีนักหรือยังไงอะ
งั้นก็ได้มาสู้กัน
เอานะทุกๆคนคะใจเย็นก่อนนะคะ
เออสิ่งที่ฉันทำเมื่อครู่นี้มันขาดความสุขุมสินะ
เอาเป็นว่าใครที่ไร้ความดังไปที่โหลของหน่วยมาวัดกันให้เห็นไปเลยดีกว่าไหมเล่าฮะ
งั้นก็จัดให้เลย
งั้นก็จัดให้เลยทานากะ
ครับ งั้นนัดแข่งหนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้
นี่แน่เราจะมาโหวตความดังกันที่เวทีนี้เลย
นี่
แล้วก็ประกาศสมาชิกใหม่ของหน่วยรุนแองเจิลที่นี่เลยทุกคน
เอาไงก็เอาฮะ
เอาเลยดีดีชอบ อ่าทุกคนฮะรอนานไหมฮะเอ่ย <laughs> อีกไม่ช้านะฮะก็จะเริ่มการแข่งขันความดังเพื่อมาตัดสินสมาชิกใหม่ของหน่วยรวมรูนแองเจิลแล้วล่ะฮะ ซึ่งคนที่ได้รับการโหวตน้อยที่สุดหนึ่งคนจะต้องถูกคัดออกไปนะฮะใครกันที่ถูกสอยร่วง เป็นการแข่งที่ว่าศักดิ์ศรีของผู้หญิงกันเลยทีเดียวนะฮะและกรรมการพิเศษนั้นกลายเป็นที่นิยมในขนาดนี้ฮะนั่นคือหน่วยรวมรุนแองเจิลนั่นเองนะฮะ อิซาโยอิจังและนาโนนาโนจัง
อย่าออมมือกันเลยนะ
ทุกคนสู้ๆเลยนะ
ดีมากเลยฮะสมกับเป็นคนดังที่คอมเมนต์คนอื่นทำให้หัวใจของเดียนน่ะชื่นฉ่ำขึ้นมาเลยจริงๆนะฮะชับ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  ถ้างั้น เรามาเริ่มแนะนำตัวในรอบแรกกันเลยดีกว่านะครับ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งลิลลี่ซีเชอร์เบต
ฉันน่ะเข้าข้างผู้หญิงทุกคนอยู่แล้วอย่าลืมเรื่องนี้กันนะสาวๆจุ๊บ
ร้อยโทลิลลี่ซีเชอร์เบตใช้แผนมาจากทศสามแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะนำไปแล้วอย่างงดงามฮะ ผู้สมัครหมายเลขสองคาลัวมาโจแรน
อะคือ แล้วนี่ฉันต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ
โอ้ย
แหมดูสิฮะสมก็เป็นร้อยตรีมาโจแรมเจ้าเสน่ห์ดูใจกับแฟนๆสิฮะปิ๊ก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 เลยฮะ
ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้โหเทให้หมดใจเลยครับ
เอาล่ะที่เหลืออีกสองคนจะนำเสนอยังไงถูกใจดีกันนะ ผู้สมัครหมายเลขสามเขาคืออาเนสอาจีตผู้สมัครหมายเลขสี่แอปริคอตซากุระบะ
ดีจ้า เราทั้งสองก็คือสองพี่น้องคู่หูคู่
แหม ก็จะใช้แผนนี้กันนะเนี่ยเรียกได้ว่าหาข้อมูลกันมาดีดี
วันนี้เราจะมาทอล์กโชว์กันนะคะ
ช่วงนี้นะฉันอะนะเจอเรื่องสยองขวัญด้วยละ
เอ๊ะจริงเหรอคะ
เป็นเรื่องสยองที่พิสูจน์ได้แล้ว
ยัง
ไม่ได้พูดอะไรเลยใหญ่บ้าเอ้ย แล้วทีนี้นะทีนี้ใช่ไหมฉันก็เดินออกไปตอนกลางคืน แล้วทีเนี้ยก็ได้เจอกับผีไม่มีหน้าฉันกลัวแล้วก็แหกปากเว้งทีนี้ฉันก็เจอคนก็เลยตะโกนว่าช่วยด้วยโดนผีไม่มีหน้าหรอกเขาบอกว่าหน้าแบบนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็หันหน้ามาทางฉันกลายเป็นผีไม่มีหน้าด้วย
เป็นฝาแฝดกันมั้งคะ
ทีนี้ทำไมไม่รู้จักแหกปากร้องแล้ว
เอ้ยไม่เห็นต้องตบมุกแรงแบบนี้เลยอ่ะ วนกันให้ฉันเป็นคนตบมุกบ้างสิคะ
ลิโกลิโกยืนตรงโน้นดิ
เอ๊ะ ตรงนี้เหรอคะ
พอแล้วอยากกว่าที่สุดเลย จบแล้วขอบคุณมากค่ะ
ก็หานิดๆนะ
ไม่หากันเลยเหรอ หน่อยก็ทำตามที่เยลิโกะบอกแล้วแท้ๆบ้าจริง
ๆปรบมือแบบไม่เต็มใจเลย
ให้สนุกดีนี่มาเป็นตลกคาเฟ่ประจำตัวของฉันดีไหมล่ะ
อ่ามีคนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวซะด้วยนะ
ไม่นะ
อะไรกันเนี่ย
งั้นมาเข้าสู่รอบต่อไปกันเลยฮะเริ่มเข้มข้นเข้าไปทุกทีแล้วในรอบที่สองนี้เราจะมาวัดเรื่องสติปัญญากันนะฮะในหัวข้อคำถามรอบตัวในอวกาศ Let's go คำถามได้ถูกผนึกไว้ในซองทั้งหมดแล้วนะฮะหยิบซองมาให้ได้แล้วก็ตอบคำถามในซองนั่นแต่ว่า
เอ๊ะ โถ่เอ้ยอะไรกันเนี่ย
มีตัวเกะกะอยู่ระวังด้วยนะฮะ เจอการโจมตีแบบนี้เข้าไปดูท่าจะรอดยากแฮะ
รอดมาได้ก็คู่ควรจะเคียงข้างเจ้าหญิงนันซึเมะ
เอาล่ะฮะเรามาดูกันว่าข้อแรกเป็นคำถามแบบไหนกันดีกว่านะฮะอ่าฮะคำถามนะ อ่าวิชาที่อิซาโยอิจังเรียนที่อาร์มส์อาริเอสสมัยอนุบาลนั้นมีทั้งหมดกี่วิชาเอ่ย
แล้วเรื่องพนันน่ะใครมันจะรู้
ตืดเสียใจด้วยฮะคำตอบคือหนึ่งร้อยแปดวิชานั่นเองฮะ
หน่อยน้อยโถ่เอ้ย
สุดยอดไปเลยเรียนตั้งร้อยแปดวิชาพร้อมๆกันเลยเหรอเนี่ย
นี่หล่อน คงไม่ได้มีแค่คำถามพันนี้หรอกนะ
แหมอย่าพูดแบบนั้นสิฮะตายหยิบมาได้อันที่มันไม่มีคำถามฮะอย่าได้แคร์
ใหญ่ปะเทืองเอ้ยจะหยามกันอย่างนั้นเหรอ
จะขอประกาศผลการตอบคำถามเลยนะฮะ คารัวจังถูกไปหนึ่งข้อนอกนั้นคนอื่นได้ศูนย์หมดแบบนี้ไม่ได้เรื่องกันจริงๆเลยนะฮะ
น่าสมเพชจังเลยพวกนี้
ก็ตัดสินจบลงเท่านี้ฮะ เราจะประกาศผลรอบสุดท้ายกันเลย
ฟังกันให้ดีๆแล้วกันนะทุกคนฉันจะประกาศสมาชิกใหม่ของรุ่นรุ่นแองเจิลแล้วล่ะ
ได้เดี๋ยวก่อนค่ะ แบบนี้น่ะ ฉันยอมให้เป็นแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ก็เพราะว่าฉันน่ะ เข้าหน่วยรุนรุนแองเจิลไม่ได้หรอกค่ะ
ฮะ
พวกเราเนี่ยพยายามกันห้าคนมาตลอดเลยนะคะขาดใครสักคนไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าพวกเรามีกันห้าคนนี้ถึงได้เป็นหน่วยรุนแองเจิลยังไงล่ะคะ
ริโก
ริโกจัง
ว้าวว้าวริโกตันเท่สุดๆไปเลยอะนะริโก
ริโกจัง
สมกับเป็นร้อยตรีซากุระบะฉันซึ้งน้ำใจจริงๆ
อะไรเนี่ยผลโหวตเป็นทางการยังไม่ประกาศเลยงั้นเป็นอันว่าริโกขอลาออกกันแล้วกันเนอะ
เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะทำไมไม่พูดว่างั้นเราก็มาเริ่มกันใหม่หรือว่าจะลาออกไปด้วยกันไม่มีอะไรแบบนี้เลยเหรอคะเนี่ยๆ
อ่อนจริง
ไม่ไหวจริงๆเลยค่ะงั้นถอนคำพูดเรื่องลาออกนะคะฉันจะฟังผลก่อนค่ะ
งั้นก็ได้ ต่อจากนี้จะประกาศสมาชิกใหม่ของรุ่นรุ่นแองเจิลแล้วนะ
โอ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
โอ้โห
นาโนจังนาโนจังคนร้ายอยู่ทางนั้น
โอ้ยโดดไปนู่นแล้ว
จับตัวมันไว้
เฮ้ยเจ้าหญิงรีบไปหลบด้านหลังพวกเราก่อนขอรับ
ต่อให้แลกด้วยชีวิตก็จะปกป้องเจ้าหญิงเอาไว้
นี่มันเรื่องอะไรกันแน่นะ
นาตันน่ะกำลังถูกคนชั่วปองร้ายอยู่นะสิ
อะไรนะ
เพราะฉะนั้นนาโนนาโนเลยคอยคุ้มกันอย่างใกล้ชิดไงล่ะ
หยุดนะ
ตายแล้วหนีไปไกลเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ยโอ้
หน่อยทำยังไงดีอะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้สถานการณ์ฉุกเฉิน
เย้
Good job
เอ๊ะ
จับตัวได้แล้วครับ
สำเร็จแล้ว โอเคโอเค จับตัวคนร้ายได้แล้วนาโนนาโนก็เสร็จภารกิจแล้วนาตัน bye bye อะนะ
อะไรอะเธอเป็นหนึ่งในหน่วยรุนแองเจิลไม่ใช่เหรอฮะ
นาโนนาโนนะไม่ได้อยู่หน่วยรุนรุ่นรุ่นแองเจิลนี่นาเพราะว่า จะเป็นหน่วยรุนแองเจิลตลอดไป
ทำไมมันตีซีเจ้าหญิงแบบนี้อ่ะ
รุ่นรุ่นต่างหากไม่ใช่รุ่นรุ่นไม่
อะไรเนี่ย นาโนไม่ได้มีความคิดที่จะออกจากหน่วยรุนแองเจิลตั้งแต่แรกหรอกเลยเนี่ยฮะ
เป็นภารกิจลับสุดยอดก็ช่วยไม่ได้นะ
เท่านี้พวกเราก็กลับมาเป็นหน่วยรุนแองเจิลห้าคนเหมือนเดิมแล้ว
ช่างน่ายินดีจริงๆเลยนะจ๊ะ
เอาแล้วนะท่านผู้ชมพวกนาโนนาโนจะขอออกจากหน่วยรุ่นรุ่นรุ่นแองเจิลตั้งแต่วันนี้ฮะ
ต่อเสียดาย
ทุกคนขอบคุณสำหรับที่ผ่านมาหน่วยรุนแองเจิลจะไม่มีวันดับสลาย
แล้วพวกเราอยากกลับไปเป็นหน่วยแองเจิลแบบธรรมดาค่ะ
รักทุกคนเลยนะ จุ๊บจุ๊บ
มีการพบก็ต้องมีการอำลา
และนี่คือเพลงสุดท้ายของพวกเราค่ะเชิญรับฟังค่ะ
好きでしたみんなのことがおかしな思い出がいっぱいよね。任務があればまた会えるでしょう。急いで駆けつけるよ。この宇宙の仲間忘れないでね。変だった頑張ったんだはちゃめちゃでごめんね。マジでごめんね。でももう満タン。
ดูกี่ครั้งก็สุดยอดเลยนะเหมียว
อ่าฉันเป็นพิธีกรได้สุดยอด
เสียงร้องเรามาสะท้านใจจริงๆเลย
อ่ะ ย้อนดูเมื่อกี้อีกครั้งได้ไหมคะตรงร้องประสานเนี่ยเพราะจังเลยล่ะค่ะ
เย้ย
ฉันว่าชาติที่แล้วพวกเราต้องไปไอดอลแน่ๆเลยล่ะจ้า
ไร้สาระ
อะไรเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่ว่าแดนซ์เนียนขนาดนั้นน่ะ
แต่ว่านะคะผลโหวตยอดนิยมที่จริงออกมาเป็นยังไงเหรอคะ
เธอเนี่ยรอดไปนะที่ไม่ต้องทนดูผลอันโหดร้ายน่ะ
ดีจังเลยนะจ๊ะริโกจัง
เดี๋ยวก่อนสิคะแหม ก็บอกแล้วว่าที่โหล่ต้องไม่ใช่ฉันเด็ดขาด
เป็นไอดอลก็ไม่เลวนะ
ちょっと背伸びして明日覗いたらあの地平線俺近くあるでしょう。ずっと焦がれてた思いはためく手を広げてさ前向いてハミング。
สวัสดีค่ะ มีเฟียซากุระบะค่ะ
นี่นี่นา
คุณฟอเต้ คุณหลันฟา คุณมิ้นกับคุณวานิลาก็มาด้วยนะคะ
อ้าวเหมือนมีใครหายไปนะคะ
ตอนหน้าประลองรุ่นพี่กับคู่แข่ง อย่าลืมดูนะคะ
เออแล้วคุณจิโตเสะล่ะคะ?